คือที่เนี่ยเป็นที่อยู่ของชาวไทยภูเขาเผ่าม้งค่ะ ต้นเดือนธันวากับการสัมผัสหนาวแรกในรอบปี เราเดินทางจากจังหวัดเลยเป็นระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลเมตร เพื่อไปสัมผัสอากาศหนาวแรกที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ แต่ว่าอะไรนะคะคุณ
ยอง
ยอยอง เป็นสถานที่ที่สวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆ ที่นี่นักท่องเที่ยวเขานิยมมาสัมผัสอากาศหนาวเย็นแล้วก็วิถีชีวิตของชาวภูเขาเผ่าม้งขับรถออกเดินทางกันแบบชิลๆ พอมาถึงที่เนี่ยก็แทบจะมืดแล้ว ด้วยความที่ว่าช่วงนี้เริ่มเข้าหน้าหนาว เลยทำให้ที่เนี่ยมืดเร็วเป็นพิเศษ ลมเย็นๆในช่วงหัวค่ำแบบนี้กับหมูกระทะอุ่นๆ มันก็ทำให้คลายหนาวขึ้นได้เยอะเลย
ก็คือ เป็นเด็กต่างจังหวัดไงเด็กต่างจังหวัดทุกคนจะรู้ถ้าใครที่แบบอยู่โซนภาคเหนือหรือว่าภาคอีสานตอนบน
เขาก็คนอีสานนะ
อ่าคนอีสานเหมือนกันใช่ก็คือแบบว่าน่าจะแตก เพราะว่าผิงไฟนะคะ
ว่าด้วยเรื่องหมูกระทะคือกระบวนการการทำอาหารที่ได้รับอิทธิพลมาจากการกินฮอตพอตของประเทศจีน และวัฒนธรรมการกินปิ้งย่างเกาหลีและนำมารวมกัน แต่จริงๆแล้วเราว่ามันเกิดจากที่เราอยากกินมากกว่า ที่นี่ตอนกลางคืนคือเงียบมากๆเลยอะแล้วก็อากาศหนาวมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีละกัน ฝันดีนะ อาจจะดูเป็นเช้าที่สดใส แต่ก็แอบตื่นยากไปนิดค่ะ เรามาพักอยู่ที่บ้านแตะหมอก ถ้าใครโชคดีนะ จะเห็นหมอกสีขาวๆลอยอยู่เต็มรอบๆรีสอร์ทเหมือนเราอยู่บนก้อนเมฆเลย ซึ่งอาหารเช้าของเราในวันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มของที่นี่เขาจะมีมะนาวให้บีบด้วยนะ แล้วก็มีพริกหั่นแว่นแบบนี้ให้เราใส่ แล้วก็จะมีน้ำปลานะคะ แล้วก็มีโอวัลตินแล้วก็กาแฟค่ะ อาจจะเป็นข้าวเช้าที่ดูแสนธรรมดา แต่ก็คงทำให้เราอิ่มท้องได้หลายชั่วโมง และหลังจากนี้เราเดินทางไปหมู่บ้านทับเบิกจริง ๆ กันค่ะ หมู่บ้านทับเบิกห่างจากที่พักของเราเพียงนิดเดียวเท่านั้นค่ะ เดินทางมาไม่กี่กิโลก็ถึงแล้ว ผู้คนที่อยู่ที่นี่ส่วนใหญ่เป็นชาวม้งค่ะ หรือที่เรียกกันว่า ชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง เขาได้อพยพมาอยู่ที่บ้านทับเบิก ส่วนใหญ่นะคะ เขาจะทำอาชีพเกษตรกรรมขั้นบันไดเชิงเขา และได้นำสินค้าเกษตรกรรมต่างๆ มาขายที่ตลาดม้ง ว่ากันว่าที่นี่จะสวยมากในหน้ากะหล่ำปี เพราะว่าจะมีกะหล่ำปีปลูกเรียงตามขั้นบันไดค่ะ ตลาดชาวม้งเป็นตลาดสดที่ตั้งแผงขายอยู่ตามริมถนน เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวต้องมาแวะเวียนแล้วก็ซื้อของฝากกลับบ้านกัน บอกเลยนะว่าผลไม้ของที่เนี่ยสดมาก และร้านแรกที่เราได้มาแวะก็คือร้านของพี่เมย์ค่ะ พี่เมย์เป็นคนที่เชียร์ขายเก่งมากค่ะ
ค่ะคุณน้องค่ะเป็นไดเพื่อสุขภาพค่ะกิน ง่ายไหมคะ จะเอาตัวท็อปให้นะคะ
แต่ของของเขาก็ดีจริงๆนะ ไม่รู้ว่าหิวไหม แต่ไม่ว่าจะชิมอะไรก็อร่อยไปหมดเลย เราได้ชิมไวน์จากร้านแรกหลายแก้วมากค่ะ ต้องบอกเลยนะว่าแอบมึนหัวนิดนึง อาจจะเพราะว่าเป็นกลยุทธ์การขายของพี่เมย์ละมั้งที่แอบมอมเราก่อน เดินไปเรื่อยๆ ก็ได้เจอกับเจ้าตัวเล็กก็คือน้องโจโฉนั่นเองค่ะ น้องน่ารักมาก พอได้เจอแบบนี้แล้วก็ขออุ้มสักทีละกัน คุณป้านีดานูได้บอกว่าชาวภูเขาเผ่าม้งส่วนใหญ่ได้อพยพมาจากประเทศจีนค่ะ ภาษาเขาก็จะมีความคล้ายภาษาจีน และบางคนก็ยังคงใช้ภาษาจีนอยู่ และคุณป้าก็ได้สอนภาษาเราด้วยนะ
เนี่ย อ๋อ
ตลาดสดของที่นี่มีความยาวประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ แต่ละอย่างเป็นของสดๆ ที่มาจากสวนเลยนะ และก็ได้ไปเจอกับน้องเชอรี่ ต้องบอกเลยนะว่าน้องมีแววนางแบบมากๆ เพราะว่าโพสท่าเก่งกว่าเราซะอีก พอได้เห็นกล้องเท่านั้นแหละ รีบวิ่งใส่กล้องเลย เรามาที่ตลาดแห่งเนี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าอยากกินข้าวโพดย่าง แต่ว่าเกินคาดมากๆเลย เพราะว่าเราอะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปเยอะมาก เป็นการเดินทางที่รู้สึกว่าเปิดโลกไปอีกแบบ แล้วก็รู้สึกอบอุ่นนิดๆ พอได้เอาตัวเองออกมาอยู่กับผู้คนที่หลากหลาย ได้ออกมาพูดคุย ก็ทำให้เรามีความรู้สึกดีขึ้นในตัวเราไม่ใช่น้อย อย่างที่หนังสืออิคิไกได้กล่าวไว้ว่า วิธีที่ดีที่สุดในการหาเพื่อนที่ดีก็คือการเป็นเพื่อนที่ดีให้คนอื่น การเดินทางของเราทริปนี้ก็คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้ ทริปหน้าเราจะไปที่ไหน ไว้เจอกันใหม่นะ